เอานั่งให้น้องก็ได้อะ บอบอหันหน้ามาหาพี่ดาวอะลูก อ่ะบอบอหันหน้ามาหาพี่ดาวอ่ะสูงสูง สูงเออเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออเออนั่นแหละเออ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 ได้แล้วได้แล้วเออพี่ดาวท้าทายอีกพี่ดาวก็มาดิครับ เอาคานไปลูกคานไปเออ คานไปลูกคานไปเออ คานไปลูกคานไปเอาไปกราบ กราบพระอาจารย์ก่อนครับโอเค เอาไม่เห็นพ่อเดี๋ยวแป๊บนึง เอากราบลงลูกกราบลง นี่ค่ะที่ โอ้ยกินอย่างเดียว ครับพี่ โอเค โอ้น้องดาวเหมาเรียบเลย น้องดาวเหมาข้าวโพดเรียบเลย อ่าไม่ไม่ต้องแกะก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นตอกกินได้ไม่ต้องแกะก็ได้ค่ะ ตูดเข้าไปหน่อยเพิ่นว่าตูดเข้าไปหน่อย ตูดเข้าไปหน่อย พอเลิ่นบ่แม่นพระอาจารย์ที่เฮาไปเครื่องในติ บ่แม่นบ่ โอ้ยดูเราจะพา กราบพระอาจารย์ก็ลูกห่วงข้าวโพดสิกราบให้บ่ เออ มีบ่มีคะแนนบ่เธอจะถืออันนี้หลายมันสิเออโอ้ยเว้าแน่หนังใบ
หนังใบ
นี่พ่อหนุ่มเสกนะคะ
เบิ่งหนังใบได้อแม่สิ นี่ครับพ่อหนุ่มเสกนะครับ
นะคะเปิดโอกาสนะคะให้อ่าพ่อหนุ่มเสกเข้ามากราบนมัสการนะคะพระอาจารย์ด้วยนะคะ อืม น้องดาวหลบมุมแล้วค่ะตอนนี้ น้องดาวของเราหลบมุมมาด้านนอกแล้ว
เกิบผู้ใดนี่เกิบเจ้าที่นี่
ไม่ใช่
แม่นบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าจะเกิบ
น้องดาวของเราอยู่ด้านนอกแล้วนะคะ เอาเอาเอาสองอ้ายลองส้นง่ากันเบิงส้นได้บ่เอาอ้ายน้องลองเบิงเอา อ้ายน้องลองเบิงเอาหาเป็นคู่ต่อไปบอกถืกตีเนาะพ่อเหมาเนาะ เออหาเป็นคู่ต่อไปสิบอกถืกตี อ่ะน้องดาวหมุนตีล่ะน้องสิได้หมุนนำ อ้าวน้องถอยลูกบอบอถอยลูกบอบอ เออถอยเอาย่างเข้าไปหาพี่ดาว ย่างเข้าไปหาพี่ดาว เออนั่นเห็นบอกเขาเฮ็ดได้ก็ยังว่า เนี่ยเห็นบอห้าเป็นคู่ต่อไปบอกถืกตีอ่า อ่า พูดน่ะพูดน่ะ เออเออบุญเออสูงสูงบอบอเออนั่น เออนั่น ใบบุญบ่ท่านได้ข้างได้ดุนนะคะบ่ท่านชิน เพราะว่าส่วนมากก็จะไปกับพ่อหนุ่มเสกนะคะไม่ค่อยได้ไปกับช้างเด็กนะเอาเอาบอบอเอาขึ้นไปลูก บอบอเออนั่นเออสวยสวยบอบอเอาไว้นานๆบอบอไว้นานๆลูกเหมือนพี่ดาวน่ะ เออเอานั่งนั่งให้น้องก็ได้ลูกนั่งให้น้องก็ได้อะ เอานั่งให้น้องก็ได้อะ บอบอหันหน้ามาหาพี่ดาวอะลูก อ่ะบอบอหันหน้ามาหาพี่ดาวอ่ะสูงสูง สูงเออเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออเออนั่นแหละเออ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 ได้แล้วได้แล้วเออพี่ดาวตาท่าอีกพี่ดาวก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้ย เอามาทำตรงหน้าบ้านมา มาขอทำตรงหน้าบ้านมา ก็นั่นแหละมาทำขอเจ็บภาพมา แค่นี้ก็ดีแล้ว มวยถูกคู่แล้วไปนั่งหน้าบ้านเลย สายแดนเหมือนกันเลยไป สายแดนเหมือนกันเลย พอหนุ่มเสกไม่ยืนตรงกลางหันหน้าเข้ามาละสองตัวนี่สีส้นง่าอ่าเป็น background ให้หน่อย โอเค ให้พ่อหนุ่มเสกเป็น background ให้โอเคโอเค โอ้พรุ่งนี้จะได้ดูสองคู่เลยนะพ่อทองกับพ่อหนุ่มเสกและน้องดาวกับบอบอโอ้สุดยอด ยุทธหัตถีสองคู่เลยพรุ่งนี้ นะคะใครไม่มางานนี้เสียใจ <laughs> ใครไม่มางานนี้ถือว่าพลาด <laughs> ชนงานสองคู่เลยนะพรุ่งนี้ อ่าสูงลูกสูงงูสวยงามสวยงาม โอ้
สวยมากสวยมากสวยมาก สวยงามมาก
เอ๊ะบอบอกกับเก่งได้พี่ดาวกับเก่งพุ่นน่ะช้างสามเสียนสุดยอดมากเออนั่นแหละ เอาใหม่เอาหมุนใหม่อีกรอบขอใหม่อีกรอบลูก
คู่นี้โอ้เหมาะกันมากเลยครับผม
เอาหมุนหมุนไม้หมุนไม้ลูกหมุนไม้
พี่ดาวมงคลกับน้องใบบุญนะครับ
ยานพ่อนุ่มเสกเสยอ่ะดนดนเขาเทียนึง
นี่ดูนะครับดู อาจจะย้อนแสงสักนิด
เออ เออ โอ้ยจะตีกันลูกจะตีกัน เออ เออสวยงามนั่นเป็นรูปหัวใจก็ได้นะเมื่อกี้น่ะ เออหัวใจยังได้เลย นั่นหัวใจยังได้เลยนะ โอเค ขอบคุณครับยังขอบคุณครับ โอ้ โอ้ทางนี้กินอย่างเดียวครับสายกินของเรา กินอย่างเดียว สายกินกินอย่างเดียว เฮ้ยฮึบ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 อุ้ยสีไหนดาวสีเทานี่ปกติให้แม่ใช่ไหมลูก เฮ้ย เฮ้ยปกติให้แม่ใช่ไหมลูกสีเทาสีเทาให้แม่ใช่ไหมโอ้ ให้พ่อเฉยเลยรอบนี้โอ้รอบนี้ให้พ่อรอบนี้ให้พ่อ ขอบคุณครับ โอ้ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทีมงานดาวมงคลด้วยนะคะมานั่งลงนั่งลงเดี๋ยวพ่อก็นั่งเดี๋ยวพ่อก็นั่งอ่ะนั่งลงนั่งลง เออ สายกินของเรา ทางนี้เป็นสายกิน มีไหมคนรอจดก็รอจด เออ
แม่น้องดาว
ฮะ
แม่น้องดาวสองคน เดี๋ยวให้น้องดาว
อะ ทางนี้แก๊งฟันน้ำนม <laughs> ทางนี้ฟันน้ำนม อ่ะน้องดาวเข้าไปใหม่เข้าไปหาพระอาจารย์ใหม่